เอาเข้าแล้วเพื่อนงูอะไรนั่นน่ะ เดินเดินมาจะเก็บอ่าเนี่ยค่ะใบโหระพาสักหน่อย นู่นค่ะเจองูเข้าแล้วค่ะเพื่อนนี่งูอะไรเนาะค่ะเนี่ยนั่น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  ตัวไม่ใหญ่มากค่ะเท่านิ้วก้อยได้ค่ะ นี่ให้ดูลายเขาชัดๆเนี่ยค่ะ เรียกงูอะไรนะ สีน้ำตาลค่ะท้องสีเหลือง แล้วก็เห็นมีเหลือบๆเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเพื่อนเห็นเหลือบๆปะ เหลือบสีฟ้าๆนะคะ นั่นๆไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะเพื่อนไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะนั่นค่ะนั่นค่ะนั่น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 ค่ะ งูอะไรเนาะค่ะเพื่อนขาไปแล้วค่ะ ไปแล้วเข้าป่าไปแล้วค่ะ นู่นนู่นไปนู่นแล้วค่ะ ไปนู่นแล้วค่ะ ว้ายว้ายชกกลับมาเลย <laughs> ไปแล้วค่ะเพื่อนเย้ยขนลุกไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ